สนับสนุนรายการโดย หนังสือพิมพ์ข่าวกรม บริษัทบลูออเรียนทัลจำกัด ผู้ผลิตน้ำดื่มคอป บรรยากาศดีพักสบายที่บ้านขอนไม้รีสอร์ทสวนผึ้ง สำรองห้องพักที่ 0817769916
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning5New รายการที่จะพาไปพูดคุยเรื่องราวมากมายกับแขกคนพิเศษ และจะพาไปชิมร้านเด็ดร้านดัง และพาไปจุดประกายความเชื่อที่สุด Exclusive พบกันเป็นประจำอย่างนี้ทุกวันอาทิตย์จันทร์และอังคาร เวลา 4:30 น.ถึง 5 นาฬิกา ค่ะ ช่วงขอคุยส่วนตัววันนี้ออฟมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ สหคลินิกการแพทย์แผนไทย Big Herb and Lab ค่ะ ที่นี่ค่ะ มีการรักษาด้วยสมุนไพร 100%มีคนมากมายนะคะ มารักษากับคุณหมอที่นี่ เราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณหมอมีวิธีการรักษาอย่างไร ค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอนะคะภานุกรปริสุทธีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมหมอภานุกรนะครับ ปริสุทธีก็เราเป็นหมอทางคลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่สหคลินิกการแพทย์แผนไทย Big Herb and Lab นะครับ เราก็อยู่แถวบางเขนเนี่ยนะครับ ก็มีหลายท่านที่เคยมานะครับ ก็จะรู้ว่า อันเนี้ยของเราเนี่ยมีการดูแล มีการรักษาหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับผม
ค่ะ ที่นี่เรารักษาโรคอะไรบ้างคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรารักษาทุกโรค
อืม ค่ะ
เรารักษาได้ทุกโรคเหมือนกับโรงพยาบาลทั่วไปอย่างนี้
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยจะมีคนที่มาหาส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเขาก็จะเป็นโรคเรื้อรังกันเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคเกาต์โรคหัวใจโรคไต
อืม ค่ะ อืม
ไวรัสตับอักเสบบีไวรัสซีทาลัสซีเมีย
ค่ะ
โรคภูมิแพ้เนื้อเยื่อตัวเองหรือโรคมะเร็ง
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะมาหาเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอแล้วไม่ทราบว่าคลินิกเนี่ยค่ะ เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่ 13
อืม
เราก็เปิดมาตั้งแต่ปี 2551 แล้วนะครับก็อยู่ที่นี่แต่เราจะเปิดแค่วันจันทร์และวันพฤหัสเท่านั้นนะครับ
อืม อืมค่ะ
ก็ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีรับแต่ว่าตอนนี้ก็มี ชาวต่างประเทศก็เข้ามารักษาค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยจากที่โควิดที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ชาวต่างประเทศก็ไม่ได้บินมา
อ
แต่ก็ใช้วิดีโอคอลเดี๋ยวพอตอนเย็นเนี่ยหลัง6
ืม
โมงเย็นเนี่ยไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอคอลอย่างเดียวเลยนะครับที่จะรักษาแต่ละท่านเขาก็จะมีส่งผลเลือดจากประเทศเขามาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ๋อค่ะแล้วส่วนมากเป็นเคสแบบประมาณไหนคะคุณหมอพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ เคสส่วนใหญ่ที่มาหาเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าบอกว่ามากจริงๆก็จะเป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งเป็นส่วนใหญ่ที่มาก็ทุกแห่งว่าจะเป็นที่ไหนหรืออะไรอย่างไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มารักษาแต่ส่วนใหญ่แล้วการที่เป็นมะเร็งเนี่ยปัญหาที่เราพบเนี่ยมันจะมีโรคแทรกซ้อน
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม
ที่เข้ามาเยอะเราก็ต้องรักษาโรคแทรกซ้อนประกอบกันไปแม้กระทั่งติดเชื้อมีเม็ดเลือดผิดปกติมีภูมิคุ้มกันที่ตก
อืม
เราก็จะเสริมภูมิคุ้มกันและสร้างภูมิคุ้มกันให้ด้วย
อ๋อไม่ใช่ว่าแค่โรคเดียวแล้วจะมีแค่โรคเดียวก็คือมันจะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาด้วยคุณหมอก็ต้องตรวจเช็คทุกอย่างเลย
ใน ใช่ ใช่ไม่ว่าจะเป็นอย่างสมมุติบางคนเป็นมะเร็งที่ปอดอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีน้ำท่วมปอดได้มีติดเชื้อในปอดมีระบบทางเดินหายใจมีปัญหา
อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
มีเสลดเสมหะเยอะบางทีเสลดจุกจนหายใจไม่ออกเลยอย่างนี้ขึ้นมา
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูแลหมด
ค่ะ
คือเราเป็นลักษณะแพทย์แผนไทยเนี่ยคือการเป็นลักษณะของแพทย์องค์รวม
อืม
ไม่ใช่ว่าดูเฉพาะจุดเฉพาะทางเราต้องดูทั้งระบบของร่างกายทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ
ค่ะคุณหมอไม่ทราบว่าที่เนี่ยค่ะมีการรักษาแบบไหนทำไมถึงคนไข้ส่วนใหญ่ค่ะถึงต้องมารักษากับคุณหมอคะ
ครับก็อันนี้ก็คือเราเองจริงๆเนี่ยเราเป็นแพทย์แผนไทย
ค่ะ
เราใช้ยาสมุนไพรทั้งหมดเลยถ้าพูดถึงในความแตกต่างจากโรงพยาบาลเขาก็จะใช้ยาแผนปัจจุบันยาฝรั่ง
อ๋อ อืมค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับผสมกันแต่เราเนี่ยใช้ยาสมุนไพรทั้งหมดทีนี้พอเราใช้ยาสมุนไพรทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าคนไข้ที่ป่วยไข้เป็นอย่างไรตอนนี้เราก็จะใช้หลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ที่นี่จะใช้หลักวิทยาศาสตร์ก็คือคนไข้สามารถถือผลเลือด
ค่ะ อืม ค่ะ
จากโรงพยาบาลมาก็ได้
อ๋อ
นะครับหรือว่าเขาตรวจเลือดที่แลบไหนอะไรยังไงเอาผลเลือดนี่มาเราจะมีการมาดูและคีย์ผลเลือดให้ใหม่หมดเลยแล้วพอดูตรวจผลเลือดปั๊บแต่ผลเลือดแต่ละอย่างนะครับมีความผิดปกติที่ไหนอย่างไรยกตัวอย่างพอคนไข้เอามาปั๊บจะพบว่า
อืม อ๋อ อืม
SGOT SGPT มามีภาวะของตับอักเสบ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะมีการจัดยาสมุนไพรให้
อ๋อ
ทานตามปัญหาที่เป็นจริงๆจากผลเลือดเลย
อ
แล้วเสร็จืแล้วหลังจากนั้นพอทานยาเราไปแล้ว30วัน
ม ค่ะ
เขาก็ไปตรวจตัวที่เป็นปัญหาอย่างนี้
อื
มาอีก
ม
แล้วต่อเนื่องว่าอันนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นเท่าไหร่อะไรจนกว่าคนไข้จะเป็นปกติ
อืม อ
และเราก็จะเลิกใช้ยาแต่การที่เราตรวจแบบนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเป็นคลินิกแอนด์แลบ
ืม ค่ะ
ก็มีความร่วมมือกันนะครับโดยเซ็นสัญญากันมาทำงานร่วมกันก็จะมีแลบนะครับที่ตรวจแล้วแลบก็จะมาเจาะเลือดคนไข้เก็บเลือดคนไข้แล้วก็ส่งตรวจไป
ค่ะ ค่ะ อื
อันนี้เราก็จะมีการแนะนำให้คนไข้ว่าถ้าคุณเป็นโรคนี้โรคนี้คุณควรจะตรวจอะไรคนไข้ก็ตัดสินใจเอานะครับว่าอันนี้ขอตรวจถ้าเขายินดีขอตรวจตามนี้เราก็ให้ทางแลบดูแลไป
ม ค่ะ อืม อ๋อ อืมค่ะ
นะครับในส่วนการแพทย์แผนไทยเราก็จะ ดูจากผลเลือดเป็นหลักแต่ว่าบางคนเนี่ยเอาผลเลือดจากโรงพยาบาลที่ไหนมาใช้ได้กันหมดทั่วโลกเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับตอนนี้อย่างผมรักษาต่างประเทศอยู่เนี่ยเขาก็จะเอาผลแลบจากต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ส่งเข้ามาให้เราก่อนเลย
อืม
พอส่งเข้ามาเราก็จะมาดูว่าคุณมีปัญหาอะไรเราก็วิดีโอคอลกัน
อืม
ว่าทำอย่างไรอันนี้พอผมทำไปปั๊บคนก็จะเห็นว่ามันเป็นความชัดเจน
อืม
ว่าแต่ละอย่างมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างไร
ค่ะ
พอเป็นแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นตามผลเลือดที่เห็นนะครับแล้วก็ บางคนเขาก็ไปตรวจที่โรงพยาบาล
อ๋อค่ะ
แล้วก็เอาผลเลือดจากโรงพยาบาลมาให้เราโรงพยาบาลเขาก็จะชี้แจงว่าอันนี้ลดลงแล้วลดลงแล้วลดลงแล้ว
อืม อืม
เสร็จแล้วคนไข้ที่ดีขึ้น พอหายแล้วเป็นปกติแล้วในแต่ละรายการเราก็จะให้เขาเนี่ย หยุดกินยาเลย
อ๋อเหรอคะอืม
นะครับหายแล้วจะกินยาทำไมถูกไหมก็ถือว่าปกติแล้วก็หยุดทานยาแล้วก็อีก6เดือนก็ไปตรวจเลือดมาแล้วก็เอามาใหม่ว่าอะไรมันกลับมาอีกไหมหนอที่มันเคยเป็น
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะถือว่าการรักษาไม่ใช่จะหายขาดทุกเรื่อง
อืม
อะไรที่มันเคยเป็นมันกลับมาเป็นได้อีกแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ติดตามดูแลคนไข้รายนั้นก็จะมีสุขภาพที่ดีแต่สำคัญที่สุดพอคนหายแล้วเขาไปบอกต่อที่นี่ของผมมานี่บอกต่อทั้งนั้น
อื มค่ะ อื ม อืม อืม
นะครับบอกต่อเราก็ไม่ได้ไปโฆษณาว่าเรารักษาได้อะไรมากมายหรือดีอะไรอย่างไรนะครับส่วนใหญ่ก็คนไข้ก็บอกต่อกันมาเยอะบางคนก็
อืม
ตัวของ คนที่มารักษา
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาเห็นว่าแม่เขาดีขึ้นพ่อเขาดีขึ้นเขาก็อยากตรวจตัวเองมั่ง
อ๋อ อืม
ใช่ไหมพอตรวจตัวเองปั๊บพอตรวจปั๊บอาจจะเจอว่าอะไรเริ่มผิดปกติอะไรเริ่มเสื่อมร่างกายคนเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยหรือติดเชื้ออะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่พออายุเรามันมากขึ้นมันเกิดความเสื่อมโดยธรรมชาติ
อืม อื
พอมันเกิดบังเอิญมาเสื่อมที่ไตเราก็เป็นโรคไตมาเสื่อมที่ตับเราก็เป็นโรคตับแต่พอมาหาเราเราก็เหมือนกับ
ม อืม
ศูนย์รถยนต์เวลาใช้รถมา10 ปีตรงไหนเสื่อมก็ให้อู่ศูนย์คอยดูแลตรวจซ่อมแต่พอมาถึงผมตรวจดูแล้วเป็นยังไงผมก็ใช้สมุนไพรในการดูแล
ค่ะ ค่ะ
เสมือนกับดูการซ่อมแซมแล้วก็รักษาให้เขาดีขึ้น
อ๋อค่ะ
พอเขาดีขึ้นเขาก็ไม่เจ็บป่วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำอยู่
อืม ค่ะ
จึงทำให้ขณะนี้ก็คนไข้ค่อนข้างจะเยอะแน่น
อืม
ก็ต้องจองคิวกันเข้ามานะครับ
อืมค่ะค่ะในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์โควิด-19 นะคะคุณหมอมี คำแนะนำยังไงสำหรับคุณผู้ชมคะที่ต้องใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ เรามีแนวทางในการป้องกันหรือว่าในแนวทางในการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีสุขภาพที่ดีมีความปลอดภัยแล้วก็ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเริ่มเป็นเพียงเล็กน้อยอย่ารอให้มันเป็นเยอะครับมาตรวจมาดูแลกันมาอะไรขึ้นมาจะได้ดูแลตัวเองได้ด้วยความปลอดภัยและมีความสุขสุขภาพดีแข็งแรงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ค่ะเรื่องราวของคุณหมอยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะยังไงรอติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะ
ได้ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ
เมื่อวันพุธที่ 14 เมษายน 2564 พลอากาศเอก แอร์บูล สุทธิวรรณ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ สังกัดกรมแพทย์ทหารอากาศ ณ ห้องจุลชีววิทยากองพยาธิกรรม ที่ห้องตรวจระบบทางเดินหายใจ ARI คลินิก และห้องตรวจหาเชื้อ Modular Swab Unit ณ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ โดยมีพลอากาศตรีหญิง อิสรยา สุขเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ พร้อมคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ ซึ่งทางโรงพยาบาลกำลังเตรียมการรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด ทั้งการตรวจหาเชื้อ และการบริหารจัดการเตียงขนาด 140 เตียง เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ให้แก่กำลังพลกองทัพอากาศ และประชาชนทั่วไปที่มีจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภายใน และภายนอกกองทัพอากาศ ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศได้ขอบคุณ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่ได้สละเวลาในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์มาช่วยดูแลประชาชน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำขีดความสามารถของกองทัพอากาศ มาใช้เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาล และของกระทรวงสาธารณสุขในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19